เอาละครับ กลับมาถึงช่วงนี้ครับสัตว์ปริศนาของเรานะครับซ่อนอยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งผู้ร่วมรายการทั้งสามท่านก็ได้เห็นแล้วว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วก็มีรูปหัวใจเกี่ยวพันยังไงเดี๋ยวได้รู้
เดี๋ยวได้รู้อย่างแน่นอนนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาพบกับ
ร่องรอย
ร่องรอยปริศนาครับ อันนี้นะครับเป็น
นี่รอยเขา
ร่องรอยที่เขาทิ้งเอาไว้ประทับเอาไว้ตรงนี้เลยทีเดียวนะครับ
เป็นรอยเท้าหรืออะไรเนี่ยครับพี่
คาดว่าใช่ฮะเพราะมันมีตีนมีขาฮะถามอะไรถามได้ฮะคุณเด้ฮะ
เอ่อเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ทราบฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ้าวแล้วถาม
แล้วถามทำไมล่ะ
ก็ให้ถามไงแต่ว่า
แต่ไม่ตอบ
ถามอ่ะทำไมไม่ตอบอ่ะ
ครับ เอาก็ตอบไปแล้วไงว่าไม่ทราบ
อ่าเก่งเก่งพี่เยี่ยม
เก่งเก่งเก่ง
เลิศชนะเลิศ
คุณคุณเอครับถามอะไรไหมครับ
ก็ไม่ถามอ่ะ
เอา
เรารู้แล้วแค่นี้ก็รู้แล้วโถ
แน่
เราเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงสัตว์เยอะรู้เรื่องเลี้ยง
โอ้
คืออะไรวะ
สัตว์ก็เยอะ
เอ
อุ้ยคนละตัวครับ
อ๋ออันนี้พันธุ์ใหม่
อเรียบร้อยไหมครับ พอใจแล้วถ้าดูแล้วร่องรอยตรงนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วกลับประจำที่เลยครับ
อ่าเก็บแล้ว
ให้ดูแค่นี้ก่อนอ่าเอาละเรียบร้อยเอาร่องรอยปริศนาเราไปเก็บนะครับผมคราวนี้อาจจะยังไม่พอเรายังมีคำใบ้สัตว์ปริศนาเพิ่มเติมนะครับ
อ้าวหมายเลขสาม
มีคำใบ้ไหมครับ
มีครับ
มีคำใบ้
ดูคนเดียวอ่า
เรียกได้ว่าดูคนเดียวอาจจะรู้คำตอบทันทีเลยทีเดียว
โอเคอ่า
เรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนคำตอบลงไปในช่องแรกเลยครับคิดว่าสัตว์ปริศนาประจำสัปดาห์นี้คืออะไรเขียนลงไปคืออะไรดีครับ
เอาละครับคุณเอเขียนเรียบร้อยแล้วครับ
คุณเน่
คิดว่าเป็นอะไรครับคุณเอครับ
นี่
โอ้ นกเงือกเพราะอะไรครับ
อ่ะฮะ ก็นกเงือกเนี่ยคุณไม่เคยดูหนังชีวิตสัตว์หรอคะนกเงือกเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวและตีนแบบนั้นบอกแล้วเป็น เงือกค่ะอ่า
โอ้ มีเหตุผลฟังขึ้น
อืม
อืมค่ะ
รักเดียวใจเดียว
ค่ะ
ไม่เคยคิดจะหนีจากคนคนนี้อืม
ค่ะใช่ค่ะไม่เหมือนคนบางคนนะคะ
ใช่
ค่ะ
คุณอ้ำครับเป็ดนะครับ
เป็ดครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเป็ดครับ
ก็คิดว่าเป็นเป็ดครับ
ขอบคุณครับ
รอยเท้ามันเหมือนรอยเท้าเป็ดนะฮะ
อ๋อคิดว่าเป็นเป็ดนะครับขอบคุณครับผมไปก่อนครับ
น่าจะเดามั่วครับ
พี่ดี้ครับ
นี่ครับ ตอบว่า
ลิง
ลิงครับ
อ้าว อ้าว
ทำไมถึงคิดว่าเป็นลิงอะครับ
ครับเออพี่ทำไมคิดเป็นงั้นน่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าลิงนี่เป็นสัตว์ที่ใกล้เคียงมนุษย์ที่สุดแต่ว่ามนุษย์เนี่ยไม่รักเดียวใจเดียวแต่ลิงจะรักเดียวใจเดียว
อ๋อ
โอ้
ครับมีเหตุผล
ยังอยู่นะครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องจริงนะครับรักเดียวใจเดียวเนี่ยนะครับเกี่ยวกับสัตว์ปริศนาของเรานะครับมา
ฟังมี
ถูกหรอก
ถึงช่วงต่อไปนะครับในช่วงสัตว์ปริศนาของเรานะครับเราจะให้สัมผัสกับสัตว์ปริศนาที่ซ่อนอยู่ด้านหลังนะครับคนแรกนะครับคุณเอกครับเชิญมาก่อนเลยครับคนแรก
ไม่ถูกหรอก
ไปไหมโชคดี
เลย
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีนะครับแต่มาตัดสินใจก่อนนะครับใช้มือซ้าย
ขอให้โชคดี
ทำประกันแล้วใช่ไหมครับ
แล้ว
จะไปตาย
เดี๋ยวก่อนดิ
ลงเข้าไปเลยครับ
อ้า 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 อ้าไหนล่ะอ้า อ้าอ้าไหนล่ะอะไรล่ะ พอแล้วแมวแล้วแมวแมวแล้วแมวแล้วพอแล้วรู้แล้วแมวแล้วอ้า
โดนยังครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหมฮะโดนโดนอะไรตรงส่วนไหนครับ
ไม่รู้อ่ะมันเป็นขนยิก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 อ่ะ
เหรอฮะ มีคนยิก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 ด้วย
อ๋อ
เชิญเชิญตรงกลางเลยครับแล้ว
ของปลอมของปลอม
จิ้งจกปลอมของปลอม
เฮ้ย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 มั่วมั่วมั่ว
โอ้
มั่ว มั่ว
หมดแรงไปเลยนะครับผม สัตว์ปริศนาของเรานะครับบอกว่าบีจิ้งจกนี่อาจจะเป็น
อาจ
อาจจะเป็นอาหารของเขาก็ได้นะเนี่ย
อาจจะเป็นสัตว์ที่เขาชอบกินก็ได้
ต่อไปนะครับคุณน้ำครับ
ครับ
มาเลยครับมาทางนี้เลยนะครับใช้มือซ้ายครับขอให้โชคดีนะครับซ้ายมือเลยนะครับมือซ้ายนะครับ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
โดนโดนตัวไหมครับโดนตัวเปล่า
โดนแวบๆครับ
โดนแวบ
รู้สึกมันจะมีเขาด้วยพี่
แสดงว่าไม่มีเรา
ๆเอาละ มา จริงครับที่จริงๆมาแล้วครับกลับประจำที่เลยนะครับได้สัมผัสไปเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเขียนคำตอบนะครับคนสุดท้ายนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ
รู้จ๋า
จ๋า สิ่งที่มีค่านะครับควรจะถอดไว้นะครับเพราะสัตว์ปริศนาของเราชอบขโมยของพวกนี้ไปตลอดนะครับ ช่องซ้ายนะครับเชิญเลยครับ
แทบไม่โดนมันเลย
มั่นใจมาก
ลูกว่าอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ตัวละ
ตะขบนะฮะเออเป็นลูกตะขบนะครับเนี่ยเออต้องเกี่ยวกับอาหารที่เขากินแน่เลยเอาละครับกลับประจำที่เลยนะครับทุกท่านได้สัมผัสไปแล้วนะครับกับสัตว์ปริศนานะครับแหมและได้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับแค่นี้ยังไม่พอเรายังมีคำใบ้เพิ่มเติมให้นะครับหมายเลขหกครับ
โอ้ตะขบ ไม่มีครับ มีครับ
มี ดูคนเดียวเลยขอให้โชคดีนะครับอันนี้อาจจะบอกถึงคำตอบได้เลยทีเดียว
อ้าวละครับเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าศัพท์ปริศนาประจำสัปดาห์นี้คืออะไรเขียนลงไปเลยครับคืออะไร
เรียบร้อยยังครับคุณเอครับอ้าวคิดว่าเป็นอะไรครับ
เรียบร้อยครับ คุณเอบอกว่านกเงือกนะครับ
ยืนยันครับ
แม่ คุณเอยังยึดมั่นอยู่คำตอบเดิมเพราะอะไรครับ
เป็นนกเงือก เพราะอะไรครับ
เพราะว่าลูบไปแล้วมันเจอปีกมันนะคะ
เจอปีกมัน
ปีกนกเงือกมันจะใหญ่เหมือนกับเหมือนกับเป็ดอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะ
แน่มั่นใจว่าเป็นนกเงือก
อ่า อ่าเอาอะไรเงี้ยแหละ
คุณอ้ำครับ นกเป็ดน้ำครับ
นกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำนะครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าก็เห็นมันมันมีขนเหมือนนกนะฮะแล้วก็แบบลงเข้าไปมันมีดินมาด้วย
เออ
นกเป็ดน้ำจะอยู่กับพวก
เออใช่โคนเออใช่มี
โคลนโคลนนะ
อ่าคิดว่าเป็นนกเป็ดน้ำนะครับ
เหตุผลครับ ฟังขึ้นครับพี่พี่ดีครับครับผม
ไม่รู้มัน
ผมอ่าผมอะไร
ตอบว่านกเงือกนะครับ
อ้าวนกเงือกครับ
อ่า
อ่านกเงือกครับอ้าวแล้วครับ
โอเคตอบมาแล้วนะครับทั้งทั้งทั้งสามท่านนะครับตอบมาหมดแล้วนะครับคราวนี้เราจะให้ดูภาพใกล้ๆเป็นภาพ
เป็นนกเงือก
close up เลยนะครับตรงแท่นที่ท่านยืนอยู่ด้านหลังนี่นะครับจะมีทีวีให้ดูอยู่นะครับพร้อมแล้วเราไปชมภาพกันเลยนะครับว่าสัตว์ปริศนาของเราหน้าตาเป็นไงเชิญชมเลยครับ หลายท่านเห็นภาพแล้วอาจจะยังตอบไม่ถูกนะครับผมดังนั้นเรายังมีคำใบ้เพิ่มเติมนะครับ แปดครับ
ไม่มีครับ
เก้าค่ะเก้า
เก้านะครับมีคำใบ้ครับ
มีครับ มั่นใจ
มั่นใจแล้วนะครับคิดว่าสัตว์ปริศนาประจำสัปดาห์นี้คืออะไรเขียนลงไปเลยครับคืออะไร
คุณเอครับ
คุณเน่ครับคุณเน่ตอบว่า
นกเงือกชัวร์
นกเงือกนะครับ
คุณอ้ำครับ
คุณน้ำตอบว่า
นกเงือกครับ
นกเงือก
นกเงือกนะครับ นี่ครับ นกเงือกนะครับผมเอาละครับผมนี่ถ้าเกิดว่าเป็นนกเงือกจริงๆนี่คุณเน่นี่รับไปเลยสามคะแนนนะครับผมเอาละครับมาดูว่าสัตว์ปริศนาประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
นกเงือกครับ เต็มเต็มคนเดียวเลย
ใครว่าฝันต้องคู่กับฟ้า ฉันว่าไม่หรอกนะต้องเป็นนกที่คู่กับฟ้านั่นไงบินเล่นบนฟ้าแต่อย่างนั้นคนที่ฉันฝัน เขานั้นคู่กับใครกันบอกฉันที
และสัตว์ปริศนานะครับประจำสัปดาห์นี้ก็คือนกเงือก
สวยงามมากครับ
สวยงามมากนะครับเป็นนกขนาดใหญ่นะครับที่มีความสวยงามมากแล้วก็เขาว่าชีวิตคู่ของมันเนี่ยนะครับมันน่าสรรเสริญมากเลยเพราะอะไรนั้นนะครับเราต้องถามผู้รู้ของเรานะครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับอาจารย์วิโรจน์นุตพันธ์ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
พักนี้เราเจอกันทุกอังคารอาจารย์เราเนี่ย
แหมเรารู้สึกดีใจเหลือเกินครับอาจารย์วิโรจน์ครับมายืนข้างๆ
ครับ เชิญอาจารย์ครับ
ขออนุญาตยืนใกล้ๆคุณหม่ำ
นะครับผม
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ได้ครับได้ครับ
คุณมันค่อยๆใกล้เคียงกันหน่อย
โอ้หุ่นใกล้เคียงกันหน่อย
อย่างนี้เมื่อยคอกว่าจะจบรายการคอผมจะเบี้ยว
ใช่ อ่า
เนี่ยฮะอาจารย์ครับอันนี้เข้ามาเป็นคำใบ้ก่อนเลยนะครับเป็นต้นไม้ที่มีหัวใจนะครับรักเดียวใจเดียวจริงหรือเปล่าครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ จริงๆเนี่ยรักเดียวใจเดียวเนี่ยมีที่มาน่าจะเชื่อถือได้ เพราะว่าธรรมชาติชีวิตเขาเป็นเช่นนั้น
อืม
ทีนี้ไอ้นกเนี่ยเขาจะเกิดมาจากไข่สองใบ
ครับ
เขาจะเป็นคู่กันมาตั้งแต่อ้อมแต่ออด
โอ
พออ้อกจากรังปลีกกล้าขาแข็งบินไปหากินกันไหนก็อยู่กันเป็นคู่
โอ้
เขาก็เลยใช้ชีวิตที่สนิทสนมกันเป็นคู่กันตลอดไปคนเราเห็นก็เลยนึกว่าเขาเนี่ย อะไร
รักกันไม่ยอมพลากจากกันใจเดียวเออ
ใจเดียวใจเดียวกันนะไม่ไม่ยอมพรากจากกันแต่สมัยนี้แล้วผมเชื่อว่า มันพัฒนาเหมือนกันในธรรมชาติเนี่ย
ครับอืม
สิ่งแวดล้อมมันเกิดไปพอถ้าเกิดเมียเขาตายไปไอ้ตัวผู้เนี่ยเขาจะไม่อยู่หากินอยู่คนเดียวหรอกเขาจะเข้าฝูง
ครับ
อ่
แต่
เขาจะ
า
ระหว่างที่เข้าฝูงทำไมนะเขาจะไม่ไปเจอไอ้แม่ไม้เขามั่ง
เข้าฝูง
ใช
เอ
เข้าใจ่ไหมฮะ
น่
อนั่นน่ะ
เขาก็
า
สิ
อาจจะใจคู่ใหม่ทางนี้เนี่ยเป็นการผลักดันของทางธรรมชาติ
ครับอืม
ถ้าลงมันถัวเดียวใจเดียวอะไรไม่ไม่เอาใครแล้ว อาจจะสูญพันธุ์เร็วกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออย่างนั้น
ถ้าหากไปพบคู่ใหม่ยังพอมีไข่มีลูกต่อไปอีกหลายหลายหลายคู่
อืม
ดีมากเลยครับ
ครับ
ทำให้เผ่าพันธุ์เขาไม่สูญครับ
ลักษณะเด่นของนกเงือกนี่มันเป็นเอกลักษณ์ตรงไหนครับ
โอ้มีหลายเรื่อง
หลายเรื่องตรงนี้เลยไหมฮะ
ไปตรงนั้นได้ไหมครับ
เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
วันนี้เราอุตส่าห์เอาไอ้เจ้า
เชิญเลยครับ
มาดูใกล้ๆได้นะครับผู้แข่งขันของเรานะครับ
กระโหลก อ๋อเชิญครับ ครับพวกนี้นะฮะ ฝรั่งเขาเรียก hornbill แปลว่ามีเขาบนปากก็คือไอ้อย่างนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้มาก็ได้ไอ้นี่เป็นชนิดที่มีความใหญ่ที่สุด
อืมนี่
ครับ
ปากอยู่นี่ก็มีเขาแต่ความจริงมันไม่ใช่เขาหรอก
ฮอตบิล
มันเป็นไอ้โหนกซึ่งเดี๋ยวนี้ทางราชบัณฑิตเราบัญญัติศัพท์ว่าให้เรียกตัวนี้ว่าโหนกแข็งทีนี้ไอ้โหนกแข็งปากใหญ่นี่แหละก็เลยมีสมัยก่อนที่เวลาเราบอกชาติหน้าไปนี่ฉันขอเป็นนกเถอะแต่มีข้อแม้อีกละคุณวิลลี่
เป็นนก
เพราะอะไรครับ
ว่าไงครับ
เขาก็หาว่าถ้าเป็นนกก็จริงจะบินไปไหนก็ได้อย่าเป็นนกกลุ่มนกเงือกพวกนี้เลย
อ้าวเพราะอะไรครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันทรมานเกิดมามีหัวหนักหัวโตหนักต้องคอนหัวจนตายนะ
หนัก ปากใหญ่
จริงป่ะครับหนักจริงป่ะครับ
ซึ่งไอ้อย่างนั้นนะเป็นความเข้าใจที่ผิด
ครับ
ครับ
ความจริงมันเบานิดเดียวผมก็เลยเอาหัวโตๆอันนี้มาผ่าซี่ให้ดูข้างในว่ามันหนักจริงไหม
กลวงเหมือนใยบวบเลยนะคะ
จับเล่นได้ครับ อ่าเป็นเหมือนอย่างนั้นข้างในกลุ่มเพราะฉะนั้นนี่เบามากไอ้ไอ้เนี่ยเขาเรียกนกกกนกกระหังกะวะก็เพราะเสียงร้องมันถ้า
เหมือนใยบวบเลย
ครับ
เราไปเที่ยวเขาใหญ่สิครับเดินเข้าไปเที่ยวในป่าลึกๆหน่อยเรายินเสียงกก กก กกไอ้นี่แหละครับไอ้ตัวนี้แหละกกกกกกแล้วพอนานๆทีเขาจะเรียกพวกเรียกพอก็กว้าง กว้างก็เป็นกาหังเป็นกากาหัง
โกหังโกหังเป็นญาติโกฮับขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่าครับครับอย่างนั้น
โกหังโกหัง
ทีนี้ก็มีหลายชนิด
ครับ
ชนิดที่น่าสนใจอย่างเช่นกาหังแล้วล่ะ
ครับ
ทีนี้มาก็มานอแรดที่เรียกว่าเงือกนอแรดเพราะเขามีโหนกแข็งอันนี้
เงือกนอแรด
เป็นหงอนขึ้นไปเหมือนกับ
คล้ายแรด
เหมือนแรดอ่ะ
นอแรด
อ่าเหมือน
ฮะ
เหมือนกับนอแรดเลยเรียกนอแรดไอ้นอแรดที่พบในเมืองไทยทั้งมักจะพบทางภาคใต้
นอแรด
อ่ะฮะ
พบในเมืองไทยเนี่ยเป็นนอแรดที่สวยมากคืองอนอย่างนี้
ค่ะ
ทีนี้พอไปทางสุมาตราเราพบนอแรดอีกอย่างนอทื่อๆอย่างนี้
งอทู่
ไม่น่าจะเป็นนอเป็นอย่างนี้นอตรงๆเราเก็บมาจาก
แล้วต่อไปนะครับอันนี้
ต่อไปอันนี้ตัวสำคัญตัวสำคัญหายากมากในเมืองไทยขณะนี้ผมว่าเหนือนับตัวได้
เลยนะครับ โอ
แล้วเราเวลานี้ไปมีมากที่สุมาตราบอร์เนียวแล้วก็ไม่มากซะอีกแล้ว
้
สุมาตราบอ ไปบอร์เนียวจะรู้เผ่ากินคนเผ่าก็ล่าหัวมนุษย์เผ่าหนึ่งชื่อดายักษ์ ไอ้เจ้าดายักษ์นี่พวกผู้หญิงเวลาจะไปพิธีกรรมต่างๆจะไปโชว์ตัวที่ไหนเขาจะเอาไอ้
ได้ยักษ์
หัวนกเงือก คนหินเนี่ยเป็นต่างหูเขาใครคล้องหมูนี่ถือว่ามีฐานะดีในพวกเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เลยล่ากันใหญ่ล่ากันจนจะหมดมอเนียวแล้วอันนี้โลกเรียกว่าเงือกกรามช้าง
ถือว่า อืม
กราม
อืม
เพราะมันมีตรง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 ไอ้ไอ้โคนปากมันเนี่ย
อ๋อนี่นะครับกรามช้าง
เป็นคล้ายๆกับ มอร่าเขาเรียกอะไรกรามช้างนั่นเองกรามของช้างเป็นหยักๆ
กรามช้าง
ครับ
อย่างนี้นะต่อจากนี้มาก็เนื่องจากไอ้นั่นมีกรามเป็นหยักๆไอ้นี่เรียบก็เลยเรียกนกเงือกปากเรียบ
นกเงือกปากเรียบนะฮะ
นะปากเรียบนะไอ้ตัวนี้ปากดำก็เป็นเรียกเรียกปากดำซึ่งเดี๋ยวเรามีตัวจริงให้ดู
ปาก
โอ้โห
มีตัวจริงเดี๋ยวนี้เรียกปากดำเพราะปากมันดำ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็นกแก๊กหรือนกแกงที่พบอยู่ตามป่าทั่วๆไปก็มีโหนกแข็งนิดหน่อย
นี่เหมือนนกอินทรี มีโหนกแข็งนิดหน่อยเหมือนกันนะครับผม
ครับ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 
มาดูตัวจริงกันดีกว่าครับมา
นะฟังเสียง
มาดูตัวจริงกันครับ
ดูตัวจริงดีกว่าฮะ
เพราะเมื่อกี้เราจะ
อาที่ว่าเมื่อกี้ตัวใหญ่ที่สุดกาหังก็นี่แหละนะกาหัง
เนี่ย นกกระหัง
ครับ
อันนี้ก็นี่ก็ปีกระหังตัวผู้นี่ตัวเมียแต่ความจริงตัวผู้ตัวนี้ยังไม่ยังไม่หนุ่มเต็มที่
ครับ
ถ้าหนุ่มเต็มที่ตัวผู้ก็จะตาแดงส่วนไอ้ตัวเมียตาขาว
นี่
นี่นี่ตัวผู้หรือเมียฮะ
อ๋อเหรอ
ตัวผู้ตัวเมียแต่ว่าตัวผู้เด็กๆยังหนุ่ม
แต่จะพูดตาหวานใช่ไหม
ยังเด็กๆเอาตาหวานอ่ะนกพวกนี้น่าอิจฉามันนะครับมันไม่ต้องใส่ขนตาปลอมสังเกตที่ดีมีขนตาสวยเจอใช่ไหม
ค่ะ ใช่ขนตาเห็นแล้วค่ะขนตายาว
ตา
เป็นนกที่มีขนตาสวยมากไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็คือนอแรด
มาก หัวแรก ค่ะ
แต่เป็นนอแรดชนิดตรงไอ้
นอแรด
ค่ะ
ตรงนี้ในประเทศไทยไม่พบไปพบในสุมาตราบอร์เนียว
อ๋อ
ครับ
นะของของไทยเราจะไอ้โค้งๆงอนๆเมื่อกี้เนี่ยนะไอ้นี่ก็เป็นนอแรดชนิดหนึ่งครับนี่ครับจากนั้นก็มา
ในบอล ค่ะค่ะ
นกกามช้างเห็นไหมอาจารย์เห็นตัวจริงไหมฮะว่ามันมันเป็นเหมือนกามช้าง
อืม
ค่ะค่ะเหมือนค่ะ
จริงๆนะ
นี่ตัวเมียนะครับ
อ่านี่
ตัวเมีย
ตัวเมียสี
ตัวเมีย
สีฟ้า
ฟ้า
อ่าไอ้ตรงนี้ตรงนี้สีฟ้าตัวเมีย
ตัวผู้ ตัวผู้สีเหลือง
ตรงนี้สีเหลืองครับ
และทุกตัวนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ได้ป่ะคะว่าตัวเมียเขาจะต้องสีฟ้า
อ่า
ครับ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 ไอ้นี่เราดูความแตกต่างระหว่างที่มันเกาะอยู่ต้นไม้สูง
ตัวผู้สีเหลืองทุกตัว อ๋อ อ๋อเมื่อกี้เขาให้เราจับตัวนี้แหละ
แล้วทีนี้ก็มาถึงตัวไหนแล้วตัวโน้นก็ปากดำเห็นใช่ไหมมันปาก
ตัวนู้น
อ๋อ
ดำจริงๆ
ค่ะ
นะก็คือนกนกเงือกปากดำอันนี้เงือกสีน้ำตาล
ค่ะ
ก็ส่วนมากจะเป็นตัวสีดำแต่ตัวนี้สีน้ำตาลชนิดนี้สีน้ำตาลก็เลยเรียกชื่อเรียกง่ายๆว่านกเงือกสี
ครับ
นกเงือกสีน้ำตาล
น้ำตาลไอ้นี่หายากใหญ่เลยนกแก๊กหรือนกแกงนกแก๊กหรือนกแกงนี่เป็นกลุ่มนกเงือกที่พบมากที่สุด
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่อยู่เรือนสูงนักมักจะบินอยู่เรือนต้นไม้กลางๆไอ้เงือกนอแรดกระหังในตรงนกร้องอยู่บนนู้นยอดยอดนู่นนะแต่ไอ้นกเงือกเนี่ยบินโฉบไปโฉบมาข้างใต้ได้แต่คุณวิลลี่ที่อยากจะคุยในเรื่องของนกเงือกเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่ง
ครับ อ๋อ อะไรครับ
ก็คือรังกลุ่มนกพวกนี้ทำรังในโพรงไม้ เขาขุดโพรงไม้เองไม่ได้หรอกเขาก็จะต้องไปหาไม้ที่มีโพรง
ครับ
อืม
แล้วเขาก็จะยึดถือโพรงนั้นเป็นบ้าน
อืม
บ้าง
ให้ลูกเขาเกิดสมมติว่าอันนี้เป็นโพรงไม้ใหญ่ๆโพรงรูจริงๆมันเท่านี้นะคุณวิลลี่นะเท่านี้
โพรงมันจะใหญ่กว่านี้นะฮะ
เอาใหญ่ อย่างนี้ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับเขาก็ให้ตัวเมียเข้าไปอยู่ในนี้
ครับ ออกไข่แล้ว ครับ
พอเข้าไปอยู่ระหว่างไข่ออกมาแล้วก็จะผลัดขนเพราะฉะนั้นตัวเมียบินไม่ได้ตอนนั้น
ครับ
อือฮึอือฮึ
โอ้จะไม่มีจะไม่มีขนเท่าไหร่เลยครับ
กลายเป็นไม่มีขน ทีนี้เขาก็กลัวว่าอันตรายจะเกิดขึ้นแก่ลูกน้อยเขามั่งๆไอ้ตัวผู้เขาก็ช่วยบินไปไปคาบดินโคลนมั่งมูลที่เขาถ่ายตกไปมั่งมาอุดรูที่ใหญ่ๆนี่ให้เหลือเท่านี้
ครับ อ๋อ
คือ
อ๋อ
มาอุดรูให้เหลือแค่นี้
พ่อข้างๆ
โอ้โ
เอง
อ่าอุดอุดรูนี้ให้เหลือเท่านี้
ห
ครับ
เพื่อที่จะไว้ป้อนอาหารให้ให้ลูก
ตัวเล็ก
เอาแค่แค่ปากเข้าไปเฉยๆอ๋อ
กับตัวเมียเขา อ่าเพราะฉะนั้นในที่รูลีลีอย่างนี้ก็เพราะว่าเพื่อปากอย่างนี้
อ๋อ
เพื่อปากเข้าอย่างนี้ไม่ต้องการ
เออ
ๆและตัวเมียก็ขังอยู่ข้างในอย่างนั้นเลย
ความกว้าง ตัวเมียก็ขังอยู่ในคอยรับอาหารไปให้ลูกกินแล้วเขาก็กินซะมากเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าในระหว่างนี้เนี่ยตัวเมียไม่มีปัญญาเลยไม่ได้หากิน
อ๋อ ครับ
บินไม่ได้
ไม่ได้ไปไหนลูกก็จะอดตายถ้าไอ้ตัวผู้ที่บินไปวันละประมาณหกสิบเจ็ดสิบเที่ยวไปหาอะไรมาป้อนลูกป้อนเมียเขาเนี่ยเกิดไปถูกยิงตายซะไอ้ทั้งหมดในนี้ก็แทบจะต้องตายตาม
ค่ะ หมดกัน
โอ
เพราะอดตาย
หมดกันเลยนะคะ
้โหดังนั้น
เพราะไอ้นี่เรื่องสำคัญที่ว่าอย่าไปเห็นนกเงือกบินเดี่ยวที่ไหนก็จะล่าจะยิงเอาก็อย่าทำเลยเพราะนึกถึงไอ้สามไอ้สามตัวที่อยู่ในนี้อีกด้วยนะพอพอเวลาลูกเขาโตมีขนแล้วแม่เขาก็ขนงอกเต็มแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ สงสารสงสาร ค่ะ
ไปถึงเวลาที่เขาจะออกไปข้างนอก
ครับ
บินไปโดยอิสระได้แล้ว
อ๋อไปหาข้างนอก
ทั้งพ่อทั้งแม่ก็จะช่วยกัน จิกไอ้นี่ทำลายแกะไอ้นี่หมด
แกะ เปิดประตู
อ๋อปากเขาคมอยู่แล้วเขาก็จิกให้ออกมาได้
เปิดประตูกว้างให้ออกมาได้ ครับครับครับ
แล้วแล้วศัตรูเขามีไหมครับ
โอ้ศัตรูนี่เยอะ
อะไรครับ
อ่าหนึ่งงู
งูกินเขาเหรอครับ
อ่าหนึ่งงูสองอินทรีนกเหยี่ยวนกฮูก
แล้วพวกอาหารของเขาอะคะอย่างที่เมื่อกี้ที่หยิบมาอย่างนั้นนะคะไอ้ตะขบอะคะ
นะครับ อ๋อใช่ใช่คืออย่างนี้ครับนกอาหารของนกเงือกเนี่ยหลักจริงๆเรารู้ว่ากินลูกไม้ป่าแต่อาหารที่ขาดไม่ได้เรานึกไม่ถึงมันกินสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กมากทีเดียวที่เขาเก่ง
อ๋อ
ตุ๊กแก
มากคือเขาจะกินตุ๊กแกนี่แน่นอนแต่ว่าเขากินงูด้วยเขามีปากยาวก็มีประโยชน์อย่างนี้
อือ
พอเวลาเขาโดดจ้องย่องไปไอ้งูเขียวเลื้อยมาเขาก็โดนโฉบงับงูเขียว
วึบ ทีเดียวเลย
เขางับงูเนี่ยไม่ไปงับทางหางเพราะเดี๋ยวไอ้หัวงูมันตวัดมากัด
ครับ
กัดตัวเอง
ลูกตากัดคอเขาอะไรก็ได้เ
อืม ครับ
งับหัวเลย
ขาจะงับประมาณใกล้ๆไปใกล้ๆหัว
ครับ
พองับใกล้หัวเสร็จปุ๊บไอ้งูมันก็หัวมันก็อยู่เท่านี้
ครับ
กัดกัดไปปากฉันไม่มีตายเนี่ย
อ่
หนีบติด
มันก็จะกัดไป
าแข็ง
เลย
ก็ดิบติดก็สะบัดฟาดต้นไม้สะบัดไปแล้วไม่กินเองก็เอาไปป้อนลูกในรัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะแล้วอายุอายุไขของนกพวกนี้ค่ะ
อ่าฮะ
อายุมัน
เขาประมาณกันว่ายี่สิบปีโดยประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบปี ยี่สิบปี
นะจะเป็นหนุ่มเป็นสาวก็
ตาย
สามสี่ ปีครับ
มีอยู่น้อยไหมครับในประเทศไทยตอนนี้
นับตัวได้ไหมครับ
น้อยมากน้อยมากดีกว่าถ้าไปเทียบกับนกเอี้ยงนกเอื้องนกกระจอกนี่ไม่ต้องเทียบเลยโย
ครับ อืม โอ้ถ้า
มัน
เออ
สามตัว
มันยากแล้วนะ
ดังนั้นนะครับจริงๆแล้ว
ครับครับ
ปัจจุบันก็เป็นนกที่ค่อนข้างจะหายากมากนะครับใกล้จะสูญพันธุ์แล้วในประเทศไทยนะครับนะฮะดังนั้นก็เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์นิดนึงนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับเอ่อที่นกเงือกทั้งหมดนี้มาในรายการของเราได้ก็ต้องขอบคุณสวนสัตว์พาต้านะครับที่เอื้อเฟื้อนกเงือกมาในวันนี้นะครับ
หายาก อืม ครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ได้ความรู้มากมายเลยครับต้องขอบคุณอาจารย์วิโรจน์นุตพันธ์ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ